สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ Mr Rolly Yogi CH ตามเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีล้างไฟล์ขยะในคอมพิวเตอร์ PC Notebook ของทุกๆท่านนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดตรงแว่นขยายตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า run นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ผมขอโทษ ผมผิดเอง ต้องเขียนเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> เปอร์เซ็นต์ temp temp กดอีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะครับ ให้ทำงานกด Ctrl A กด Shift Delete เพื่อลบไฟล์ขยะนะครับ ติ๊กทำเช่นนี้กดข้ามไปหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ครับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็จะเร็วขึ้นแล้วนะครับ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ฝากเพื่อนเข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ